เด็กที่ไม่ชอบอาบน้ำสระผม ลองเปลี่ยนวิธีการอาบน้ำสังเกตว่าลูกชอบแบบไหน อาบในกะละมังใหญ่ อาบน้ำฝักบัวนั่งที่พื้น แล้วให้เด็กทำเองใช้ขันตักจากถัง เด็กควบคุมจังหวะที่น้ำจะโดนตัวได้นะคะ เราสังเกตดูเนาะ บางครั้งคุณพ่อคุณแม่แบบว่า ครูคะน้อง กรีดร้องมากเลยเวลาที่อาบน้ำให้นะคะ ก็เลยถามว่าอาบยังไงคะ อาบน้ำเย็นน้ำอุ่น วิธีที่อาบยังไงนะคะ คุณแม่ก็บอกว่าใช้น้ำเย็นใช้ฝักบัวอาบนะคะ ก็เลยบอกว่าลองเปลี่ยนวิธีนะคะ ใส่ในถังหรือกะละมังให้น้องตักอาบเอง น้องจะรู้สึกยังไง หรือเรานับก่อนตอนจะอาบให้น้องใช้น้ำราดตัวนะคะ 1 2 3 ราดตัวอย่างเงี้ย เขาจะทนได้มากขึ้นนะคะ เด็กบางคนทนไม่ได้ก็กรีดกรีดนะคะ ขนาด อันนี้ก็แสดงว่าผิวสัมผัสน้องไวใช่ไหมคะพอผิวสัมผัสน้องไวปุ๊บเขาโดนน้ำฝักบัว ฟู่มาโดนตัวเนี่ย น้ำไม่มาอย่างเดียวสิ ความเย็นมาแบบสะท้านผิวสะท้านไปทั้งตัวเนาะ
สอบถามขอคำปรึกษาเพิ่มเติมกับครูแหม่มตลอดจนสินค้าและบริการ มีรายละเอียดที่ใต้ล่างของคลิปนี้ใน YouTube และ Facebook นะคะ ครูแหม่มโชติรักษ์นักกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว ให้คำปรึกษาทั้งทางไกลและต่างประเทศค่ะ
Okay, okay, okay.